เพื่อนๆ น้องๆ เคยสงสัยไหมว่าเราส่ง Resume ออกไป Resume เนี่ยทำอย่างดีเลยพี่นอนะครับ
อืม
ส่งไปที่งานที่ก็อ่านแล้วดูใช่เรานะครับ
ครับ
แต่บริษัทนั้นๆน่ะไม่เรียกเราสัมภาษณ์พี่นอ
อืมน้องๆหลายคนเสีย self เลยนะพี่หนุ่ม
เสีย self อืม
ส่งสมัครไปหลายที่โอ้โหงานเนี้ยมันตรงมากเลยอ่ะอ่าน
อืมครับ
อ่านที่เขาโฆษณาไว้เนี่ยมันก็ใช่เราทุกอย่าง
ครับ
แต่ทำไมไม่เรียกจริงๆมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่เดี๋ยวพี่สองคนเล่าให้ฟัง
อ่า ครับ เบื้องลึกเบื้องหลังข้อแรกเลยพี่นอครับ
อืม
คุณสมบัติของงานบางอย่างอ่ะเขาไม่สามารถที่จะโฆษณาได้พี่นอ
ครับ อืม
เช่นตำแหน่งเซลล์แล้วกันง่ายๆเลยเขาอยากได้คนที่สามารถ
ครับ
entertain ดูแลลูกค้าได้
อืม
ไอ้คำว่า entertain ดูแลลูกค้าเนี่ยคือแบบไปดื่มเหล้า
อืม
ไปกลางคืนกับดึกดึกดื่นดื่นๆแบบนี้เลยนะฮะ
ครับ ครับใช่ก็ต้องมีคนที่สามารถใช้ไลฟ์สไตล์แบบนี้ได้เนาะ
ใช่
บางทีจะไปเขียนแบบว่าคนกินเหล้าเก่ง ไม่ได้ก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะแล้วคนบางทีเนี่ยงานอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเหมาะกับน้องผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
<laughs> ไม่ได้ครับ ใช่นะครับ ซึ่งบางครั้งนะน้องผู้หญิงที่อ่านตัวโฆษณาหรือเป็น job description คุณสมบัติก็เอ๊ะมันก็เป็นงานเซลล์เราก็ชอบทำดูแลลูกค้าได้แต่ว่าบริษัทเขาไม่เรียกเรา
อืม ครับ ครับ อืม อืม
ก็เพราะว่าเป็นแบบนี้
อืม
นะครับ ยังไม่พอพี่นอ
ครับ
ยังมีบาง job บางบริษัทบางงานเนี่ยเขาไม่ต้องการคนที่โปรไฟล์เขาเรียกโปรไฟล์เทพ
อืม อืม
โปรไฟล์ซูเปอร์สตาร์นะครับ
ครับ
เช่น Resume เนี่ยเป๊ะทุกอย่างเลยพี่นอ
โอ้โห
เปิด Resume มาเนี่ยโอ้โห
โอ้โหออร่าออกมาแสบตาเลย
<laughs> แสบตาเลยนะครับ แต่ว่าหารู้ไหม
<laughs> ครับ
ไม่ได้เป็นที่ต้องการสำหรับทุกๆงานนะ
อืม
เพราะว่าบางงานเนี่ยเขาต้องการแค่คนทำงานได้
อืมใช่พี่หนุ่มเพราะว่าหลายๆบริษัทเนี่ยพอเขาเห็นคนโปรไฟล์เขาเรียกว่าโปรไฟล์เทพนะเขาก็จะมีกังวลขึ้นมาแล้วว่าเอ๊ะบางทีคนแบบเนี้ยมาอาจจะทำงานอยู่กับเขาได้ไม่นานพี่หนุ่มเขาก็กลัวว่าเอ๊ะทำมาแล้วถ้างานมันแบบไม่ได้ท้าทายเพียงพอตลอดเวลาเนี่ยเขาอาจจะมาอยู่ปีสองปีแล้วอาจจะหางานใหม่
อืม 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 ครับพี่นอ ครับ อืม ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่เขาจะเอาคนโปรไฟล์เต็มสิบนะฮะเขาอาจจะแบบขอโปรไฟล์สักอ่าเจ็ดแปดคะแนนก็พอมาแล้วทำงานได้
อืม อ่าโอเคทำงานได้แค่นี้เนี่ยเขาก็ยอมรับได้แล้ว
ครับ
นะครับคราวนี้อีกอันหนึ่งที่หลายๆคนเคยสงสัยนะครับ
อืม
บางงานบางบริษัทเนี่ยมีตั้งธงในใจอยู่แล้วว่าเขาอยากได้ผู้สผู้สมัครเนี่ยจากบริษัทแบบนี้เท่านั้น
ครับอืม
อืมนะครับบริษัทแบบนี้หมายความว่าบริษัทที่เป็นสัญชาตินี้นะครับบริษัทที่เป็นคู่แข่งอ่าซึ่งพวกเนี้ยเขาไม่สามารถที่จะเขียนลงไปในการโฆษณาตำแหน่งงานได้เลยพี่นอ
อืม ครับ ใช่ใช่ถูกต้องพี่หนุ่มเพราะว่าหลายๆบริษัทนะเขาเขาก็อยากได้บริษัทที่อ่าคนที่มาจากบริษัทที่
ครับ อืม อืม
มีโครงสร้างองค์กรทำงานคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
หนึ่งก็คือมาแล้วเนี่ยอ่าคนทำงานเนี่ยไม่ปรับตัวน้อยมาก
อืม
แล้วก็โอกาสทำงาน deliver ได้เนี่ยมีค่อนข้างสูง
อืม
ใช่ไหมฮะบางทีมาจากบริษัทคู่แข่งเนี่ยก็อาจจะเขาเรียกว่าเอา ความรู้เอาอะไรใหม่ๆมาให้ด้วย
ได้เลยนะครับ รวมถึงในแง่ของลักษณะนิสัยพี่นอ character
อืม ครับ
ซึ่งคนส่วนใหญ่ถ้าอยู่ใน character ที่มีความคล้ายกัน
อืม
เขาก็จะปรับตัวกับเขาเรียกองค์กรโดยรวมได้ง่ายนะครับ
ครับ
เช่นอาจจะเป็นคนที่ dynamic มากๆ ถ้ามาจากองค์กรที่ฝรั่งมากๆเนาะนะครับ
อืม ครับ
หรือบางคนมาจากองค์กรที่ไทย ก็จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรแบบนี้ครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในงานบางหลายๆที่เนี่ยบริษัทก็ตั้งธงอยู่แล้วเขาอยากได้คนแบบไหน
อืม ครับในขณะเดียวกันพี่หนุ่ม
อืม อืม
มันก็จะมีบริษัทนะที่เขาก็ตั้งธงเหมือนกัน
อ่า
ว่าถ้าคนมาจากบริษัทบริษัทที่ทำงานลักษณะเนี้ยเขาก็ไม่เอาเหมือนกันนะ
เอาเขาไม่เอาเลยอ่า
เออเพราะว่าหลายๆที่อะฮะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าการทำงานจากบริษัทบางที่เนี่ยมันมันไม่ตรงกับบริษัทเขาเลยแหละ
อืม อืม ใช่สไตล์การทำงานเนาะ
เพราะว่า สไตล์การทำงานเพราะว่าอย่างบริษัทเขาเองเนี่ยยกตัวอย่างเขาอาจจะทำงานแบบเขาเรียก
อืม ครับ
independent ทำงานด้วยตัวคนเดียวใช่ไหมฮะ
อ่า ครับ
แต่ถ้าเรามาจากบริษัทที่เขาเรียกว่ามันเป็นองค์กรใหญ่ๆนะฮะทำงานเขาเรียกว่ามันมีมีคนช่วยเยอะอ่าแต่ละคนเนี่ยไม่ได้ทำงานหลายอย่างมากๆใช่ไหมฮะ
อ่า มีคนช่วยเยอะมี support เยอะอ่า ครับพี่นอ
อันเนี้ยมาแล้วเขาก็กลัวว่ามันอาจจะเข้ากันไม่ได้กับการทำงานที่บริษัทเขา
อ่าโอเคเห็นไหมครับซึ่งพวกเนี้ยผมเชื่อว่าถ้าเราอ่านจาก job description หรือคุณสมบัติในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเขาไม่เขียนอยู่แล้วนะครับยังไม่พอผมเชื่อว่าอันเนี้ยน้องๆจบใหม่ต้องเคยเห็น
อืม ครับ อืม ครับ
เช่นเขียนว่างานเนี้ยรับสมัครคนที่มีประสบการณ์ทำงานศูนย์ถึงสองปีพี่นอเคยเห็นไหมฮะ
อืม อืม เคยเห็นประจำเลยฮะ
<laughs> นะครับคราวนี้น้องจบใหม่ก็คิดว่าเอ้ยถ้าเขา open ศูนย์ด้วยเราก็คือใช่แต่หารู้ไหมว่าบริษัทเนี่ย
<laughs> อืม ครับ อืม
เขาตั้งธงสองปีหรือหนึ่งปีตั้งแต่ต้นเลยพี่เนาะ
ก็เรียกแต่คนหนึ่งถึงสองปีมาก่อน
<laughs> ใช่นะครับไอ้ที่เราสมัครเข้าไปเนี่ยก็เอาไว้เผื่อในอนาคต
อืม ครับ
นะครับหรือว่าสุดท้ายถ้าเขาหาคนหนึ่งถึงสองปีไม่ได้จริงๆเนี่ยเขาอาจจะเรียกเราเป็นล็อตสุดท้าย
อืม ครับ
นะครับ
ใช่
อืม
ทีนี้ทีนี้เห็นไหมว่าหลายๆเอ่อเบื้องลึกเบื้องหลังพวกเนี้ยคือจริงมันเขียนลงไปในโฆษณาไม่ได้นะพี่หนุ่มเพราะว่าบางอย่างพอเขียนไปมันก็ไม่เหมาะสม
ครับ ครับ อืมถูกต้อง ไม่เหมาะสม
นะฮะแต่ว่าเราเองเนี่ยบางทีเราไม่รู้พอเราไปอ่านแล้วเราคิดว่ามันใช่แต่พอเขาพอเขาไม่เรียกเราเนี่ยอันนี้เราเราพอรู้แล้วเราไม่ต้องเสีย
อืม
self แล้วเนาะ
ถูกต้องไม่ต้องเสียใจนะครับ
อืม
แล้วก็ในเมื่อที่เราไม่รู้ว่างานนั้นเนี่ยเขาต้องการคนแบบไหนพี่นอมีวิธีเดียวเพื่อนๆน้องๆคือสมัครงานพยายามให้เยอะที่สุดนะครับแล้วมันก็จะเจองานที่มันใช่สำหรับเรา
ครับ อืม ครับ ครับทีนี้สมัครเยอะก็คือเอ่องานที่เราเขาเรียกว่าเรามองไว้เนาะแต่ไม่ใช่ว่าเราสมัครกลาทุกตำแหน่งในบริษัทนั้นนะเพราะว่ามันก็ทำให้เขาเรียกว่าไงดีดูดูไม่เหมาะสมเหมือนกัน
อ่า ใช่ ครับ ครับดูไม่ดีถูกต้องครับ